วันนี้เข้ามาดูสวนของน้าขำ พิกัดสวนอยู่บ้านดินวัวน้ำทิพย์นะครับ ทำสารเมื่อวันที่ 11 พฤษภานะครับ ผ่านมาก็ประมาณ สัก 17-18 วันแล้วครับ เปิดตาดอกไปได้ 2 วันครับ เปิดตาดอกครั้งที่ 1 แปลงนี้ก็ยอดลั่นเหมือนกันนะครับ ยอดลั่นเหมือนกัน ก็จะมีเป็นบางต้นที่ ไม่ลั่นนี่อย่างนี้ไม่ลั่นนะครับ ก็ จะพัฒนามาประมาณนี้ จะมีเพี้ยไก่แจ้อยู่ ตัวหนึ่ง สงสัยไม่โดนยา ก็มาดูพัฒนาการนะครับ เป็นแปลงที่2ของเดือนพฤษภานะครับ ผมเข้ามาพ่นสารให้ 2 ครั้งแรกนะครับ แล้วก็2 ครั้งหลังก็ ให้เจ้าของสวนพ่นเองนะครับ ก็จะ พัฒนามาประมาณนี้แหละ ก็จะเริ่มเห็นไข่ปลาหน่อยๆนะครับ บางจุดต้นลำไยมันก็จะ เบียดกันนะครับ ถ้า มันเบียดกันก็จะ ถ้ายอด อยู่ข้างล่างมันก็จะดูผอมๆนะครับ เนี่ยนี่ เพิ่งฉีด ยาฆ่าแมลงแล้วก็บวก สูตรเปิดตาดอกไปนะครับนี่หนอนตายแล้ว นี่ถ้าอย่างนี้นี่ชัดเจนนะครับนี่อย่าง ช่อนี้ชัดเจนเลย ไข่ปลามาชัดมาก นะครับอย่างนี้ก็ชัดนี่ เป็นสูตรสารทางใบ4 ครั้งเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมใบขิงเขาจะหลุด ต้นนี้ชัดเจนมาก ประมาณ 18 วันนะครับ ถ้านับจากวันทำสาร วันแรกนะครับ วันแรกทำสารวันที่ 11 วันนี้ วันที่ 28 อ่ะ ประมาณ 17 วัน วันนี้ 28 พฤษภา แปลงนี้ก็ทำสาร ทางใบ 4 ครั้งเนี่ย เป็นปีแรกนะครับ เป็นปีแรก นะเจ้าของสวนบอกว่า ยัง ไม่เคยทำลำไยออกสักปีเลย นี่ ชัดเจน อันนี้ชัดเจนครับ ยอดลั่นก็เปิดตาดอกไปปกตินะครับ ส่วนปุ๋ยทางดินยังไม่ต้องคิดนะครับ ปุ๋ยทางดิน ฉีดเปิดตาดอกทางใบไปก่อน บางช่อบางต้นก็นิ่งอยู่ก็มี อันนี้คืออาการเขานิ่งอยู่ อันนี้ก็กำลัง ขยับกำลังพัฒนานะครับ จริงๆแล้ว เปิดตาดอก ครั้งแรกเนี่ยครั้งที่1นะครับ โดยปกติเขาก็จะประมาณนี้นะครับลำไย จะยังไม่เห็นไข่ปลายังไม่เห็นใบอะไรนะครับ ถ้าโดยปกติที่ผมทำมานะแต่ว่า ปีนี้คนที่ทำเดือนพฤษภาเนี่ย ลำไยจะเป็น รอบนะครับเป็นรอบแตกยอด มันก็จะขยับไว ส่วน แปลงไหนที่ทำสารไม่ได้จังหวะนะครับ ไปฉีดใบอ่อน อาจจะไม่ออกนะครับฉีดใบอ่อนเนี่ย ไม่ควร ทำสารที่ลำไยใบอ่อนนะ เนี่ยครับอย่างโซนนี้ก็ ต้นเบียดกัน ต้นเบียดกันถ้ายอดที่อยู่ข้างในทรงพุ่มเงี้ยมันก็จะแหลมๆเงี้ยนะครับ อยู่ใต้ บางคนก็อาจจะมีคำถามนะครับ สูตรสารทางใบ 4 ครั้งเนี่ย พ่นตอนยอดลั่นได้เหรอนะครับ จริงๆก็ไม่ควรพ่นนะครับ ไม่ควรพ่น แต่ว่าที่ผมทำเนี่ย คือตอนทำมันยอดยังไม่ลั่นนะครับ คือพ่นไป รอบแรก รอบที่2เนี่ย ยอดมันเริ่มปีออกมานะครับ เป็นบางโซน เนี่ยถ้ามองไปไกลๆนะครับนู่น อันนั้นใบเต็มเลย นะครับนู่นก็ใช่ ใบเต็มเลย คือทำสารแล้วยอดลั่นนะครับ คือมันยังพอทำได้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า ให้ทำสาร ในขณะที่ต้นลำไยมีใบอ่อนนะครับ ใครที่ยังพ่นสาร ลำไยในขณะที่ใบอ่อนนี่ ควรงดนะครับสงสารต้นลำไย อาจจะเป็นใบแก้วได้นะครับแล้วก็ ต้นลำไยอาจจะ น็อกสาร นะผมเคยเห็นนะครับลำไยน็อกสาร น็อกสารก็คือ พอมันโดนสารแล้วครับใบอ่อนเนี่ยโดนสารปุ๊บ มันก็จะชะงัก การเจริญเติบโตครับ มันก็จะอยู่ใบอ่อนของมันอยู่เงี้ยแล้วมันก็จะค่อยๆแก่คือมัน ไม่แก่ตามธรรมชาติปกตินะครับ มันจะแก่ช้ามาก แล้วบางส่วนก็ทั้งปีนะครับ ทั้งฤดูฝนเนี่ย ไม่มีการแตกยอด ก็มีนะครับคือนิ่งไปเฉยเลย คือตลอดฤดูฝน มีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรทำ สารนะครับไม่ควร ราดสารหรือพ่นสาร ในขณะที่ลำไยเขามีใบอ่อนมีใบอ่อนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยใบอ่อน เนี่ยใบอ่อน นะแต่ว่าตอนทำสารระหว่างทำสารเนี่ย คือมีการยอดลั่นอันนั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูหลายๆต้น ต้นนี้ก็เห็นไข่ปลาชัดนะ ชัดเจน แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่2นะครับต่อจาก แปลงของป้าทองศรีหลังวัดดอยนะครับ นี่ ถ้าระยะเนี้ยนะครับ ยังไงก็ เป็นดอกคือเปอร์เซ็นต์เป็นดอกเนี่ย สูงนะครับ สูงกว่าที่มันยอดลั่นนะครับ แต่ถามว่ายอดลั่นเนี่ยเป็นดอกไหมมันก็เป็นครับ แต่ว่า มันก็ จะมีปัญหาเกี่ยวกับการ ติดเม็ดดอกอะไรเงี้ยครับ คือเม็ดดอกมันอาจจะห่าง โอเค เดี๋ยวฝนทำท่าจะตกแล้วนะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับ ลำไยทำสารทางใบ4ครั้งนะครับ แปลงที่2ของเดือนพฤษภานะครับ ก็ พัฒนาการประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามนะครับ อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ